Katherine Commale เด็กสาววัย 5 ขวบ ได้รับชมสารคดีเกี่ยวกับทวีปแอฟริกา โดยสารคดีได้บอกถึงอัตราการเสียชีวิตของเด็กในแอฟริกาว่า มีอัตราเฉลี่ย 30 วินาทีต่อคนจากโรคมาลาเรีย แคทเธอรีนนอนขดตัวอยู่บนโซฟาแล้วเริ่มนับนิ้ว 1 2 3 เมื่อเธอนับถึง 30 เธอรู้สึกตกใจอย่างมาก จึงได้ตะโกนบอกแม่ว่ามีคนตายจากโรคมาลาเรียภายในระยะเวลารวดเร็วขนาดนี้
แม่คะ แม่คะ เด็กแอฟริกาตายไปแล้วหนึ่งคน เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นลูก เพราะมาลาเรียค่ะแม่
มาลาเรียเป็นโรคที่น่ากลัว เด็ก ๆ เมื่อเป็นโรคนี้มักจะเสียชีวิต
แล้วทำไมเด็กๆถึงเป็นโรคมาลาเรียกันล่ะคะ
มาลาเรียเป็นโรคติดต่อโดยยุง แอฟริกามียุงเยอะมาก
แล้วเราจะทำไงกันดีคะ
ตอนนี้มีมุ้งที่แช่น้ำยากันยุง เมื่อมีสิ่งนี้ก็จะป้องกันคนไม่ให้โดนยุงกัด
แล้วทำไมพวกเขาไม่ใช้มุ้งกันล่ะคะ
มุ้งนี้แพงเกินไปสำหรับพวกเขา
ไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง
ผ่านไปหลายวัน แม่ของแคทเธอรีนได้รับโทรศัพท์จากคุณครูที่โรงเรียนอนุบาล คุณครูบอกว่าหลายวันมานี้แคทเธอรีนไม่ได้ซื้อขนมกินตามปกติ ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เย็นวันนั้นแม่จึงสอบถามแคทเธอรีนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถ้าหนูอยู่โรงเรียนไม่กินขนม ปกติไม่กินจุกจิก ไม่ซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ อย่างนี้พอจะซื้อมุ้งได้ไหมคะ
หลังจากที่แม่ของแคทเธอรีนได้ยินอย่างนั้น ในวันรุ่งขึ้นจึงได้พาแคทเธอรีนไปยังห้างสรรพสินค้า โดยใช้เงินจำนวน 10 เหรียญในการซื้อมุ้งหลังใหญ่พอสำหรับเด็ก 4 คน และได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรการกุศลที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่เธอและแคทเธอรีนจะสามารถส่งมุ้งไปยังแอฟริกาได้ และเธอก็ได้เจอหน่วยงานหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ โดยหน่วยงานนี้ใช้ชื่อว่า Nothing But Nets ไม่เอาอะไรนอกจากมุ้ง ผ่านไป1สัปดาห์ หลังจากที่เธอได้บริจาคมุ้งผ่านหน่วยงาน Nothing But Nets เธอก็ได้รับจดหมายตอบกลับ ในจดหมายได้บอกว่า เธอเป็นผู้บริจาคที่อายุน้อยที่สุด และยังบอกอีกว่า หากเธอบริจาคมุ้งครบ10หลัง เธอจะได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากหน่วยงานอีกด้วย หลังจากที่แคทเธอรีนได้อ่านจดหมายจบ เธอก็รีบไปบอกแม่ของเธอว่า อยากจะบริจาคมุ้งให้มากกว่านี้ หลังจากนั้น แคทเธอรีนและแม่ได้นำสิ่งของเหลือใช้ เช่น หนังสือ ของเล่น และเสื้อผ้าของเธอมาขายหน้าบ้าน เพื่อที่จะนำเงินที่ได้ไปซื้อมุ้งเพิ่ม แต่กิจการของเธอกลับไม่ค่อยสู้ดีนัก ไม่มีคนมาซื้อของของเธอมากเท่าที่ควร เธอจึงมีความคิดขึ้นว่า
ตอนหนูบริจาคมุ้ง เขายังให้ใบประกาศเกียรติคุณ งั้นคนอื่นซื้อของหนู ให้เงินหนู งั้นเขาก็ต้องได้รับเหมือนกันเนอะ
และแล้วแคทเธอรีนก็เริ่มลงมือทำใบประกาศเกียรติคุณ โดยมีแม่ช่วยซื้อวัสดุอุปกรณ์ พ่อช่วยจัดเตรียมสถานที่ และน้องชายช่วยวาดรูปหัวใจแห่งรัก ใบประกาศเกียรติคุณทุกใบถูกเขียนด้วยลายมือของเธอเองว่า
ในนามของคุณ เราได้ซื้อมุ้งหนึ่งอัน ส่งไปแอฟริกา
และแน่นอนมีลายเซ็นของเธอด้วย แค่บริจาคเพียง10เหรียญซื้อมุ้งหนึ่งหลัง ก็จะได้ใบประกาศเกียรติคุณ เมื่อเพื่อนบ้านเห็นใบประกาศเกียรติคุณของเธอ ก็รู้สึกถึงความน่ารักและความไร้เดียงสาของแคทเธอรีน ไม่นานใบประกาศเกียรติคุณก็ถูกแจกจ่ายออกไปจนหมดทั้ง10ใบ และเธอก็ได้ส่งเงินไปยังหน่วยงาน Nothing But Nets และหน่วยงานก็ได้ส่งใบประกาศเกียรติคุณกลับมา และตั้งให้เธอเป็นทูตแห่งมุ้ง หลังจากที่เพื่อนบ้านของแคทเธอรีนได้ช่วยบริจาคเงินเพื่อซื้อมุ้งแล้ว พวกเขาก็ยังอาสาช่วยเธอทำใบประกาศเกียรติคุณ จนกลายเป็นทีมงานแคทเธอรีนในที่สุด หลังจากนั้น บาทหลวงในชุมชนก็ได้ชักชวนเธอไปพูดในโบสถ์ เธอใช้เวลาพูดเพียงแค่3นาที ก็ได้รับเงินบริจาคกลับมาเป็นจำนวน800เหรียญ เงินบริจาคเหล่านี้ทำให้เธอมีกำลังใจขึ้นมาก แคทเธอรีนได้เดินทางไปพูดที่โบสถ์อื่นๆอีกหลายแห่ง และเมื่อเธออายุ6ขวบ เธอก็ได้รับเงินบริจาครวมแล้ว 9,316 เหรียญ หลังจากนั้น หน่วยงาน Nothing But Nets ได้นำเรื่องราวของเธอไปประชาสัมพันธ์ลงในเว็บไซต์ และมีเดวิด เบคแฮมช่วยประชาสัมพันธ์ เธอจึงส่งใบประกาศเกียรติคุณไปเพื่อเป็นการขอบคุณ วันที่ 8 เดือน 6 ปี 2007 เธอได้รับจดหมายจากหมู่บ้านที่ได้รับมุ้งของเธอ เด็กในหมู่บ้านเขียนว่า
ขอบคุณมุ้งของเธอ เราเห็นรูปเธอแล้ว เรารู้สึกว่าเธอสวยมาก
ในปี 2008 แคทเธอรีนได้รับการสนับสนุนจากบิล เกตส์ให้ทำสารคดี เด็กช่วยเด็ก และเธอได้มีโอกาสไปยังแอฟริกาเป็นครั้งแรก สิ่งที่เธอเห็นคือ เด็กๆตั้งชื่อมุ้งช่วยชีวิตเหล่านี้ว่า มุ้งแคทเธอรีน และหมู่บ้านนี้ได้เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็น หมู่บ้านแคทเธอรีน